ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว รอกตกปลานี้เพิ่ง F มา จาก Shopee นะครับ มันเป็นรุ่น jm200 ครับ เนี่ย jm200 ในราคา ไม่ถึง100 บาท 72 บาทครับ นี่ครับ สีสัน เป็นรอกไซส์เล็กนะครับเอาไว้ตกแบบตกสปิว ตก ปลาเก็ตเล็กๆนะครับน่าจะได้อยู่ นี้เราจะมาดูงานก็เป็นเนื้อ พลาสติก เกรดแบบเกรดก็ พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ พอใช้ได้ ดูเสียงเบรก ใส่สายนี่ผมว่าน่าจะได้สัก ไม่เท่าไหร่ ครับ เสียงคลิก จะมีคลิกด้านในเป็นแบบพลาสติก ก็เหมือนงานทั่วไป ถามว่าลื่นไหมก็ไม่ได้ลื่นมาก แต่ถ้าเกิดเอามาบิ้ว หยอดน้ำมันเลยผมว่าก็อาจจะลื่นขึ้น ครับ ก็เหมาะสำหรับ เอาไปตกเล่นๆนะครับหรือว่า ให้ลูกหลาน ไปตก ปลานิลปลาตะเพียนอะไรเงี้ยครับ นี่คือเบรกลองบิดสุด ก็ยังมีความเดือดได้อยู่นะครับ บิดสุดละ ได้อยู่ ก็ถือว่า คุ้มอยู่ครับ ในราคาไม่ถึง100 บาท ยี่ห้อ jm200 JM หาซื้อได้ใน ลาซาด้า ครับ ส่วนการใช้งานก็เดี๋ยว จะหาเวลาว่างๆ ไปลองตกแล้วก็ทำคลิปมาให้ดู ครับ